โอเคครับ สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ จะพาเพื่อนนะครับมาดูปลากายนะครับ ก็ตกปลากายได้นะครับ แต่ว่า ไม่ทันมาเห็นที่ ตอนเขาเยอะนะครับ เสียดายนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าต้องมาแต่เช้าแล้วนะครับ ลงอีกแล้ว มาดูกันนะครับว่าปลากายตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ จากโลจากโล จากโลครับปลากาย <laughs> ตัวใหญ่ปะ โอ้ เออสี่โล โอ้ตัวใหญ่อยู่ โอ้เสียดายไหมพอตอนเยอะเนาะ
โดนเยอะนี่โดนเกินครับเนี่ย
จากได้จากโมงเนี่ย ประมาณจากโมง
บ่ายประมาณบ่ายสามครับ
บ่ายสาม
ครับบ่ายสามกว่านี่นะ
โอ้
ใส่ไอ้ป่าป่าน้อยล้อเอา
เนอะ
ครับ
อืม
ล้อ
คุ้มละ
ครับทีแรกก็
โอ้
ตกตกกับปลาน้อยตอนแรกบ่ได้ครับตอนเช้า
เนอะ
จะเอามาพอดีพ่อข้างแกให้
ลองลอง อ๋อ
เอาไปล่อครับ
<laughs> ได้ปลาใหญ่เลยมั้
ครับโอ้นี่ครับโดนโดน
โดนเทีย
ครับ
ดีแล้วล่ะได้
มาใช่ไหมได้บอกครูบอกอย่างนี้
นะ
มากันเลยใช่ไหม
นะจะนี่บล็อก
ครับผมบอก
อืม
เพราะว่าผมเคยมาได้เราไม่ได้มาท่านแก้เพื่อนนะ
เนอะ
ปีกายนี่ได้สิบสี่โลยี่สิบอ่ะ
เนอะ
ยี่สิบสี่กิโล
คุ้มแล้วล่ะ
ครับ
ในตัวนึง มาแต่เช้าดิล่ะ
กินนี่ปลา ครับ
มาแต่เช้าดิ
ทำไมมาแต่
อ๋อ
ตีตีห้า
ตีห้า
ทำตีห้ากว่า
อืมคุ้มอยู่คุ้มอยู่
ครับตีห้ากว่า เบ็ดเบ็ดลงเบ็ดใส่ก้านั่งโมงอ่ะ
เออ ทางคุณเพิ่นได้กันบ่
ได้ครับกระป๋าน้อยแต่ผมได้กับพ่อไปเมื่อกี้ท่านพ่อคนได้ไปเป็นตัวเมีย
ได้ปลาน้อย เด้อ
ครับ
หกโลดิ
ครับ
ได้อ่ะ
ครับได้เป็นตัวเมีย
โอ
ตัวเนี้ยเล่นกันคือกันเยอะ
้
ว่าจะได้มันไม่ยอมตัวนี้คือ
เออ
โอ้
โหเยอะจนให้มันเมื่อยขนาดเนาะ
แขนผมหน้าครับฟังนี้
เออ
กดเอาแต่แขนแบบอ้ามขึ้นนะ
<laughs>
อุ้ยวะบอบอได้อะถ้าถ้าเขาใจห้อนี่
โอ้คาดตับนะ
ครับ
เดี๋ยวมันไป
แรงงาน
ซกซกมันมัน ไปเบิ้งทางนั้นก่อนเพื่อสีเอาซกมาให้เพิ่น <laughs> อู้ คือดินแห้งกันล่ะ เอ๊ะปลาตัวใหญ่ดีเลยเนี่ย ของคุณเก็บเลยติวะ
นอนเก็บกัน
มากำแม่มันนี่ ได้แต่ไซนั้นดิ
อืมตรงนี้
จุนั้นก็ ได้สำคัญนี่นะวะ
ได้โตเป็นโลตัวนี้ก็
บ่ได้ปลาไก่กับเพิ่นติ
บ้านนี้บ่ได้
โอ้
มีแต่ป่าต้มส้มมีแต่ป่าต้มส้ม
เห็นแต่
เนี่ยก็คุณเป็นวางบ้านกินก็ได้
โอ้
เพิ่นนะต่อเพิ่นนะ
เฮ็ด เฮ็ดเหี้ยมันมันแต่มี
โอ้ มืออื่นมืออื่น
มีมือนี่
เอาไก่เพิ่น
แกโตมืออีกดิ
มืออื่น มืออื่น
โอ้ มันได้ไซส์หกเจ็ดโลนั่น
โอ้
โอ้
น่าดูเลยอะคนละตัว
เอาท่า
คนละเท มาฟังนี่ได้แต่ป่าตะเพียนสี่ห้าตัวนั่นมาให้เด้อ
ได้แต่ปลา ได้แต่ปลาแห้งๆดิ
เออเออ
เนื้อเนื้อบ่ได้เลย
มืออื่นเจ็ดตัวไหมมืออื่นนะ
เออ ว่าบนพุ่นก็บ้วนดีจังปลาไก่อย่างนั้น
อืมวน แหม่บ่มาลงมั้ยเนี่ย นั่นน่ะบ่เห็น
<laughs> ได้พอกินเหรอเด้วันเนี้ย
เออ
ก็นะ ได้ทุกเที่ยทุกเที่ยลงเที่ยใดก็ได้เนาะ
อืม
เมื่อวานเนี่ย เพิ่นมาให้ว่าก็มาให้แล้วก็เลยมาหั่น
เออ เลิศวันเหวเด้
ตะเลิดวันเหหากิน พยายามดังมาที่นู้น
ยำดังใช้ดังกันวะ
อืม
บ่มาไปเป็นคนนี้เด้อมาเบิ่งมันไทยก็ดึงปลาไก่อะ
น่าจะมาแต่เช้า
เออ
มื้อเช้ามันมัน
โอ้ ตกไงหกเจ็ดโล
มันบ่ค่อยว่างเด้มื้อเช้าอะ เดี๋ยวหามื้อมา
เอาแต่มาเหลงใบคอนเจ้าอยู่ไม้นี่ก็ได้ขึ้นมาสดๆเลยนะ
เนี่ยติเจ้าเนี่ย
โน่นนะ
บ่ายสามก็เออ
อืม
โอ้มาวิดังชั่วโมงเดียวนึงอะเนาะ
อืม
ปกติก็มาอยากมาบ่ายสองนะงานบ่แล้วดิ
ถ้าดึงปลาไอ้พดท่านไอ้พดดึงปลาตะเพียนขึ้นอยู่พระเขานะ
<laughs> ได้ดีจังพอ
อืม ไว้เคลื่อนนะ มือหน่อยไหม
เก็บเงี้ยนะดิ
อืม
โอ้มาพลาดอีกแล้วมื้อนี้ผม
มาพลาดน้อยนึง
ซะ <laughs> ลีลาอะไร
ดึงปลากันตึ๊กตักตึ๊กตักเลยไม้สามอ่ะ
อืมเป็นตาลุ้นจัง
มือนี่นะได้ดึงกันดีกัน
เนาะเป็นตาลุ้นดีจังแล้วดึงปลาใหญ่อะ
นะ
ปลาน้อยก็ลุ้นพอจังซี่น่ะ
อืม
ตาลุ้นลุ้นปลาใหญ่ลุ้นมันสิขาดบ่
แมนอันนั้นผัดสองอย่าง
เออ
เห็นป่ะจ๊ะ
เออ
ปลาเงี้ย
ติดคือกันบ่
เด็ด
โอ
ผัด้คะแนนข้อต่อ
ต้องใจเย็น เล่นกับปลาใหญ่อะ ใจฮ้อนบ่ได้ละ บ่ล่ะ
อืมแมน
ค่อยๆดึงมาดึงมันมาสู้มือก็ปล่อยนะ ของซันก็เรียบร้อย
มาเก็บง่ายเบิดอ่ะพอดเลย เยอะไปไปซื้อเอา วันนั้นเอามันโอ้มาเลย วันนี้นี่ดึงดีอยู่ไหมวันเนี้ย
คาดสองรอบกี่มื้อเนี้ย
อืม
โอ้ แต่เสียดายเนาะ เสียดายมาลุ้นนำเนาะ <laughs>
มันกินเรื่อยที่อากาศมันได้หรอ
บ่ มันมักอากาศแบบนี้ติ โอ้ปรากฏกระไรจังนะ โอ้ใส่กำลัง อัน ย่างกินกับตำส้มเลยนะ <laughs> โอ้ย
รับรับ
ปลาลับ โอ้ตัวนี้เติบ โอ้ได้แต่ไซส์นี้แล้วเนาะ ไปไปเฮ็ดให้กินเพชรเพชรปลาเกียติ
อืมข้าหลังเลยครับ ตากแดดเดียวไว้
เพชรปลาเกีย อืม
ทอดกิน
มันมันกินกับตำส้มกินกับเจียว
โอ้ยางแซ่บเลย
นึ่งผักโอ้โห สุดยอดนะเนี่ย
กินได้เบิดก้าง
ฮะ
ทอดกรอบๆดีๆ
อันนี้มันบ่แม่นห่างแดงห่างห่างเลี้ยงติ ตะเพียนเนี่ย
ตะเพียนธรรมดา
ธรรมดา
มันตะเพียนทอง
อืม อ๋อโตยังไขกว่าแต่ก่อนเด้อเนาะก่อนหน้าเนี่ย เกือบพอฝ่ามือทอฝ่ามือ เสียงปืนติ ไปไหมปะ
ไล่ปลาอยู่เรียบฟัง มีวันมีเสียงปังปังอย่างนี้เป็นปลา ไล่ดัก
อืม
ได้เวลามันละ หนึ่งชั่วโมง
ช่วงนี้นะป่าออกหากิน
เรื่องนี้
ช่วง ห้าโมงห้าโมงถึงสองทุ่มสามสองทุ่มเนี่ยประมาณนี้นะ หากินนะป่า หลังจากนั้นก็เงียบกริบนะ หลังนี้อ้อยป่าใหญ่ที
อืม งูเข้าไป มันพันก้มลงไปจ้ะ
<laughs>
ก็ตกที่เดียวคาดเลย
อืม
แก้วมันคมเลย
ปั่นสะโดแล้วเนาะ บ่
ไม่รู้ว่า แห้ง
แหงมันไหลกว่าติ
จะเป็นสะโดหรือเป็นปลากายก็ไม่รู้
อ๋อ
เขาไปห้าสิบปอนด์ของอยู่
อืม นั่นเป็นสะโดนะ ต้องออกล่าสะโดนะต้องเอาให้มันเบิด ป่านี่มันจังไหล บ่
แต่
<laughs> บอกซะนะสะโดกินเบิดนะ ต้องล่ามันที่เบิด ติดบ่
ปากเขาลังอยู่ เดี๋ยวอย่างนี้เบิด
โอเคครับ คลิปคลิปนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ ก็ มาดูเขาเยอะปลากายก็ไม่ทันอีกกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้นะครับ จะได้เห็น หรือไม่ได้เห็นก็ รอดูกันนะครับ แต่ช่วงนี้เขาได้กันทุกวันนะครับเพราะเพราะว่าน้ำ น่าจะแห้งลงเยอะนะครับ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อน ใหม่นะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับคลิปคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับผมขอแห้งนะครับไม่ได้เอาน้ำลงมาด้วยนะครับ เออไปแล้วครับ